รูปหนึ่งรูปหนึ่งหนึ่ง อ่าครับ
เอ้ยเอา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 พระ เอาเก้าอี้ไปนั่งเก้าอี้ไปนั่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอได้รอได้ ครับอีกรูปหนึ่งนะรูปหนึ่ง หนึ่งสอง ครับ
อืม
อ่ามองมองกล้องครับหนึ่งสอง อีกรูปหนึ่ง หนึ่งสอง อ่าอีกทีหนึ่งหนึ่งสอง ครับ
อืม
อ่ะอ่าแล้วอ่าอ่าอ่า อ่านอนนึกว่านั่งทับไปนั่น นั่งไม่ได้หนึ่งสอง อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวอีกรูปหนึ่งรูปหนึ่งรูปหนึ่ง หนึ่งสอง โอเคกลับแล้วกลับแล้ววีโอ หนึ่งสอง อ่า เดี๋ยวย่าจับ
หน่อยหน่อยหน่อยเออ
พอพอแล้วมั้งกำเดียวก็พอมั้ง คนละดอกเอง
มีหรือเก็บเอาให้แน่
เล็ก เล็ก มานี่ ดูมากเลยเลย
พี่ยังหลับแน่นอน
พี่ว่า อากาศดีดีไม่ต้องกลัว
แต่เดี๋ยวถ้าโทรไปจะบอกอยู่นู่น
โอ้โห นี่
หน้าแน่
หน่อย
พรุ่งนี้ก็
เรียนได้ไง มีไงพระเนี่ยพระพระลูกชาย
อยู่ไงหลายคน
พี่เบิ้มไงแล้วก็ตามด้วยหมีกันแล้วก็ลูกเนี่ย ยังไง
ร้อนหาร้อนหา
แต่ข้างหลังต้องทำหน้าอยู่แล้วใช่ไหม
หลวงพี่เดินลงเลยเดินลงเลยเดินลงเลย เดินเดินถึงถือสิไปสิ่งตึงๆเดี๋ยวเดี๋ยวข้าม
แม่ ไปนาจากศาลาแล้วนาแม่
เออไปอยู่นู่นไปไปรอฟังพระเทศน์ที่นู่น เดินเลยเดินเลย เอาจนครบเว้ยสงสัย เอาให้ได้
ขึ้นบันไดนู้น
ขอตั้งรูป
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
ค่อยๆเดินค่อยๆเดินเป็นห่วงข้างหลังมั่ง
ข้างหลังขาดูด้วยนะ
เอาใครจะดูก้มลงไปดู
มาป่ะตรงนี้เลยไป
อ้าว ก็เนี่ยถ่ายรูปซะเลยดีเดี๋ยวเราจะไม่ต้องถ่ายอีกแล้วนะเนี่ยว่างก็ถ่ายกันซะเลย
ว่างเอาเลย
อ่ะเนี่ยหลวงพี่
ใครใครว่างมาถ่ายรูปเร็วๆเดี๋ยวจะได้ไม่ต้องถ่าย
ลุงบ้อม ลุงบ้อม เอาเลยเลย เอาหลวงพี่